ทุกคนครับผมอยู่ณปทุมคาเฟ่ครับ นัดมือไหวมือนี้ฮะ เดี๋ยวมาอะไรกันเรามาดู ได้ยินข่าวว่า ที่นี่จะมีการ ถ่ายอะไรสักอย่างเลยนะถ่ายมิวสิกวิดีโอเนาะ
พิเศษเลยแหละ ไม่เป็นไรไปฟิว
สวัสดีครับผม ฮะ
หยิกอยู่ข้างบนตั้งนาน
อ๋อ
นี่ทีมงานเขา
ไปจำนำทองมาแล้ว
จำหมดแล้วเหลือนาฬิกาเรือนหนึ่ง
เดี๋ยวในการเรียนหนึ่ง
และจบปิด
นี่นิคม
ครับ
กล้อง
ก็มานี่นิคมพี่โต
สวัสดีครับผม
เนี่ยผมบอกยูทูบเบอร์
เออไม่น่าเลย
เออ
เขาไอ้นี่เขาทำ
ฮะ
สัมภาษณ์ทีอย่างเงี้ย
เอ้า
น่าจะรายการละแสนนะครับ
เออ
พี่เตรียมมายัง
ยังเลย
ควักพี่
เดี๋ยวก่อนดิ
อะไร
ยังหาตังค์ไม่เจอ
ก็ชวนมาด้วยก็เมื่อคื
อ่า
นตั้มก็ไปที่บ้าน
ไม่มา
อ๋อพี่ตู่เหรอ
พี่โตแล้วจำไม่ได้ไงล่ะ
อ๋อ อ๋อพี่ตู่เลยเนี่ย
เออ
ทำไมหัวฟูอย่างนี้ไปทำอะไรมา
เออหน้าตาเล็ก
โดนผีหลอก
เออ
เลย
โดนผีจับหัวมั้ง
ฮะ
พอดีด็อกเตอร์เขา
ด็อกเตอร์จะทิ้งนะ
อะไรนะ
จะทิ้งแล้ว
มาด้วยอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
อะไรนะพูดอะไรนะ
ไปตรงไหนไม่รู้
อ๋อน่าจะเป็นที่ปุ่มกดมันเสียไปพี่
ทิ้งไม่เป็นไรนอนเล่นได้นะ
นอนได้แล้วก็เดี๋ยวก็แอบ
ปุ่มกดมันเสียใช่ใช่ใช่ หน้าจอแป้นกดมันค้าง
หิมะกำลังตกหน้าเต็มเลยเนี่ย
แล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้คุณตั้มครับ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างการถ่ายทำวันนี้
โอเคโอเค
ก็กำลังเตรียมพร้อมครับเมื่อสักครู่ก็ใช้โดรนบิน
ใช้เป็น
บางฉากแล้วครับด้านบน
บางฉากนะอ๋อ
ครับ อันนี้ก็ รอนักแสดงพร้อมนะครับเดี๋ยวก็จะเจาะเป็นบางฉากครับ
รอนักแสดงพร้อม อ๋อแนววันนี้ในการถ่ายทำจะเป็นลักษณะคือ มีแดนเซอร์
ครับ แล้วก็มีเส้นเรื่อง
ยัง
มีเส้นเรื่อง
ครับผมใน
จะให้ใครไปเอาอ่ะ
แนวเพลงอินดี้แนวเพลงอกหักเจ็บๆครับ
รถอยู่ไหนก็จอดให้เดิม
เจ็บๆ
ไปเอาของอะไรพี่
ทำไมเรียกณปทุม
เพราะว่าเขาตั้งไว้ณปทุมคาเฟ่ครับ ผมเลยต้องเรียกตามเขา
อ๋อไม่ที่เรียกคือ location มันสวยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
แล้วผมเป็นคนปทุมด้วย ผมเลยต้องย้ำใหญ่เลยณปทุมครับ
อ๋อณปทุมเออโอเคโอเคนะฮะไป
ครับ
เอาอะไรแม่ว่า
เดี๋ยว
งั้นก็
จะไปหยิบมาให้
สักครู่นะครับพบกับบรรยากาศถ่ายทำครับกับเพลงสาแก่ใจ
ได้ครับผม
จากจำนำทองเรคคอร์ดนะครับ
ครับผม
แต่ไม่หมดตัวนะฮะ
ครับผมอ่ะนี่ฮะนี่ก็
ดูบรรยากาศ
เป็นผู้แต่งแล้วก็ผู้กำกับนะฮะวันนี้นะครับเรา มา ดูบรรยากาศนะครับของงานวันนี้ครับทุกคนครับ ให้จำนำทองนะ มาถ่าย location มาถ่ายมิวสิกวิดีโอที่นี่นะครับ
ให้แล้วจะให้ไป
นะที่ณปทุมคาเฟ่นะ
อ๋อ เดี๋ยวใกล้เดี๋ยวจัดการ
คน ต่างก็มีหัวใจ ถ้าบ่ฮักถ้าบ่ใช่อย่าทำร้ายใจกันอีกเลย เคยสนมันบอกเคยแค่มันบอกจะกลับมาขอ คืนดี ที่ตรงนี้ไม่ใช่ที่สำหรับเธอนับต่อจากนี้ฉันยังจำได้ดี ไอ้คนไม่มีหัวใจ เคยหักมันบอกเคยฟังมันบอกมันร้องขอมันร้องไห้ มองเป็นหมูเป็นหมาต่อหน้าก็ไล่ผักใสลับหลังก็นอกใจไม่ละอายยังหน้าด้านมาให้เห็น ฉันขึ้นตามสบายเธอนี่สาแก่ใจ ที่เธอต้องการจะเป็น อยากจะทำอะไร ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องควงกันให้เห็นไม่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบเป็นเวรไม่อยากร่วมแดนกินของรวมใคร จงเป็นสุขเธอ ไปเกิดก็ไป ไม่เห็นจะตายไม่ไปสักที หากเราไม่ต้องตื่นให้ฟื้นไม่ต้องมี ไม่ต้องมาเผาพี่ไอ้สัมภเวสีอย่างเธอ ฉันขึ้นตามสบายเธอนี่สาแก่ใจ ที่เธอต้องการจะเป็น อยากจะทำอะไร ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องควงกันให้เห็นไม่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบเป็นเวรไม่อยากร่วมแดนกินของร ใคร จงเป็นสุขเธอ ไปเกิดก็ไป ไม่เห็นจะตายไม่ไปสักที หากเราไม่ต้องตื่นให้ฟื้นไม่ต้องมี ไม่ต้องมาเผาผีไอ้สัมภเวสีอย่างเธอ ฉันกันตามสบายเธอนี่สาแก่ใจ ที่เธอต้องการจะเป็น อยากจะทำอะไร ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องควงกันให้เห็นไม่อยากใช้ชีวิตอยู่แบบเป็นเว ไม่อยากร่วมแดนกินของรวมใคร
เป็นไงบ้างเรียบร้อยแล้ว
ครับเดี๋ยวยังไม่เสร็จครับเจาะเส้นเรื่องอีกครับ
ถ่ายเสร็จ ต่อเส้นเรื่องอีก
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าฝนตกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เอา เจาะเส้นเรื่องนะครับตอนนี้ อีกเทปหนึ่งนะครับรอให้ฝนหยุดก่อน
แล้วไอ้นี่เขาอยู่ตรงตำแหน่งไหนเนี่ย
มาเดี๋ยว
งานเข้า แม่ยกอีกเหรอ
แล้วเดี๋ยวเอาแดนเซอร์เดิน
เดี๋ยว
ไม่แม่ไม่
นี่นะฮะ นางเอก <laughs> โอ้นางเอกของเรื่องบอสใหญ่บอสใหญ่แห่งค่ายจำนำทอง
นางเอกครับ
บอสใหญ่แห่งค่ายจำนำทองวันนี้นะครับ
ครับ <laughs> พอได้
วัดนู่นแม่ตัวใหญ่ยังเหย
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับทุกคนครับเบื้องหลังการถ่ายทำเนาะ นี่ฮะ กำลังปรึกษาหารือกันผู้กำกับ ก็ถ่ายกันแบบนี้นะครับง่ายๆนะ แต่ยากอยู่นะ รถไฟหากฝนตกยังวิ่งไง ครับทุกคนครับก็ วันนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศการถ่ายทำเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงเนาะ นี่ฮะที่ณปทุมคาเฟ่นะครับของค่ายจำนำทอง ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะถือว่าถ่ายทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ เป็นดนตรีจังหวะ โจ๊ะโจ๊ะม่วนๆนะครับ นะประมาณนี้ เอา ฝากเป็นกำลังใจกันครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่เด้อนะ อีกหนึ่งคลิปวันนี้ครับบรรยากาศที่ปทุมนะครับ สวัสดีครับ